โรงจำนำกับดวงดาว วิชาโหราศาสตร์เป็นวิชาการทันโลกทันสมัยเสมอ คือนักค้นคว้าทางการพยากรณ์ก็ต้อง ค้นคว้าว่าดาวอะไรที่เศรษฐกิจไม่ดีต้องเอาเข้าของเข้าโรงรับจำนำ ถ้ายึดถือหลักการหลักโบราณอยู่ การพยากรณ์ก็หมดรสเพราะหมุนไม่ทันสมัย ข้าพเจ้ามิได้นอกครู ทิ้งหลักครูก็หาไม่ได้ ผลของสถิติของการเป็นนักพยากรณ์อาชีพหลายสิบปีเศษ จับจุดข่าวและพื้นดวงชะตาที่ตกต่ำทางเศรษฐกิจต้องเข้าโรงจำนำ ตลอดถึงดาวที่บ่งบอกวัตถุที่ต้องนำเข้าโรงรับจำนำ คำถามดาวอะไร ที่ทำให้เอาวัตถุเข้าของเข้าโรงจำนำ โรงจำนำคำตอบดาวทั้ง10ดวง ที่มีตำหนิเป็นนิจ เป็นคู่ศัตรูดาวอริ มรณวินาศเป็นดาวเข้า คำถามดาวมีตำหนิ ดังกล่าวมานี้มีการจำกัดภพและราศีอย่างไร คำตอบดาวมีตำหนิ ที่สถิตในภพกระดุมพัก ลาภะโดยไม่จำกัดราศีใดๆและพิจารณา ถึงดาวเจ้าเรือนกระดุมพลาภะด้วย ดาวที่เป็นนิจประคู่ศัตรู ดาวเจ้าเรือนอริมรณวินาศมาร่วม เล็งกับดาวบกดุมพลักลาภลักษ์แล้วใส่เป็นดวงชะตาที่ต้องนำเข้าของเข้าโรงรับจำนำ คำถามดาวทั้ง10ดวงนั้นแยกเป็นวัตถุแล้ว หมายถึงอะไรบ้าง คำตอบดาวอาทิตย์ หมายถึงวิทยุโทรทัศน์ ปืนเครื่องไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ทั้งปวง ดาวจันทร์หมายถึงเพชร ทองเสื้อผ้า เครื่องปรุงอาหารสายสร้อย เครื่องประดับที่หน้าอก เข็มกลัดจี้เพชร พลอยพระเลี่ยมทอง แต่ต้องมีดาวพฤหัสด้วย ดาวอังคาร หมายถึงวัตถุอะไหล่ เหล็กรถทุกชนิด เครื่องมือช่างดาวอังคารราศีเมษเครื่องจักรกลอิเล็กทรอนิกส์ ดาวอังคารราศีพิจิกตู้เย็นพัดลม ดาวอังคารร่วมดาวพฤหัสจะเกล็ดผ้า ดาวพุธหมายถึงตำรา หนังสือเครื่องพิมพ์ดีด เครื่องคิดเลข งาช้างของประดับ ประเภทเฟอร์นิเจอร์ เครื่องดนตรีเครื่องขยายเสียง ดาวพฤหัสหมายถึงโต๊ะหมู่เชิงเทียน พระทองพระเงินวัตถุลายคราม วัตถุเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และศาสนา พระเลี่ยมทองพระบูชา ดาวศุกร์หมายถึงเพชร พลอยของประดับ แหวนสายสร้อยนาฬิกาปากกา เครื่องแอร์ตู้เย็น ดาวเสาร์หมายถึงของหนัก เครื่องมือก่อสร้าง อิฐหินปูนสายแร่ ไม้วัตถุและสลัก ดาวราหูหมายถึงพัดลม อุปกรณ์รถ เครื่องอะไหล่รถเรือ ดาวเกตหมายถึงวัตถุที่ได้มาจากต่างประเทศ ถ้าดาวพุธร่วมหนังสือภาษาอังกฤษ เกี่ยวด้านประวัติศาสตร์ ดาวร่วมเป็นดาวจันทร์ สุขเพชรทองคำขาวไข่มุก ของมียอดแหลมคมถ้วยรางวัล เครื่องประดับกาย เสื้อผ้าอาภรณ์ ทองนาคเพชรที่เป็นวัตถุกลักจุกแซมผม ดาวมฤตยูหมายถึง ของมีตำหนิของเก่า เครื่องมือแพทย์เป็นต้น ดาวทั้ง10ดวงที่หมายถึงวัตถุต่างๆ ทั้งนี้กล่าวมาโดยย่อ เพราะต้องอาศัยดาวเรือนใน และดาวร่วมกันหลายดวงอีก จึงจะบอกถึงวัตถุนั้นๆชัดเจนขึ้นอีก เช่นดาวพุธกับศุกร์หมายถึงตู้เย็นดาวอังคารราหู หมายถึงพัดลมดาวอาทิตย์ พุธวิทยุโทรทัศน์ เครื่องอัดเทปเครื่อง ขยายเสียงเครื่องดนตรี ดาวพุธศุกร์ สายสร้อยแหวนนาฬิกา เพชรทองรูปพรรณคำถาม ดาวที่สถิตในภพกระดุมพระมีความแตกต่างกัน หรือเหมือนกันคำตอบดาวภพกระดุมพระเครื่องประดับตัววัตถุติดตัว เสื้อผ้านาฬิกาแหวน สายสร้อยกระเป๋าเป็นต้น ส่วนพระพาปะเป็นวัตถุประดับบ้าน เป็นของที่อยู่ในที่เก็บคือตู้ ในเซฟในลิ้นชักโต๊ะ เพื่อความสมบูรณ์ของการบรรยายเรื่อง ดาวพระเคราะห์ เกี่ยวกับโรงจำนำจึงนำดวงชีวิตจริงที่ต้องเข้าโรงจำนำมาดวงคำถามเมื่อมีดาวมีตำหนิในภพกระดุมพักลาภะแล้วจะต้องเอาทรัพย์สินเข้าโรงจำนำทุกดวงชะตาไปหรือมีการยกเว้นบ้างคำตอบมีข้อยกเว้น ในกรณีที่โคงชะตานั้น มีดาวเด่นได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ เกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่ง และมีมหาอุด มหาจักรเป็นดาวบริสุทธิ์ มีดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลคู่ และพื้นดวงนั้นมี ดาวบริสุทธิ์เด่นในภพกำหมัดและจุดลัคนาโดยมีดาวเศรษฐีเกาะกลุ่มซึ่ง หมายถึงหลักทรัพย์ประเภทอสังหาริมทรัพย์ และอุตสาหกรรม พาณิชยกรรมที่มั่นคง แม้ภพกลุ่มกลาภะจะมีคำหนิอย่างไรก็ตาม อย่าได้ทายว่าเขาต้องเข้าโรงจำนำเลย การพยากรณ์ต้อง ปักเป้าหมายถึงธนาคาร โดยเอาทรัพย์สินเข้าไปผูกพัน จำนองหรือกู้หนี้ยืมสินนับแสนแสนล้านล้าน เพราะเป็นโครงชะตามีเครดิต การยกเว้นในแง่การพยากรณ์ การทายแยกเส้นขนานดังกล่าวมานั้น ดวงตัวอย่างที่เอาทรัพย์สินเข้าโรงจำนำอวงชีวิตจริงดวงพร้อมด้วยดวงชะตานี้ จุดสำคัญพบกระดุมพัก ดาวพฤหัสมาร่วมดาวอังคาร คู่สมพลภพกรรม ดาวคู่ธาตุคู่สมพลในภพมรณะดวงเด่นมีคู่ แต่ดาวมฤตยูทำลายคุณภาพของดาวคู่ให้ด้อยลง มาดาวมฤตยูเล็งลัคนาส่องแสงและรังสี ถึงพระพลาพระมีแฟนอุปถัมภ์เงินทองของประดับวัตถุของใช้อุดม แต่ไม่ถาวรยั่งยืน ชีวิตเป็นประเภทน้ำขึ้น น้ำลงคาวหรือภพที่ควรพิจารณาคือดาวพุธ เจ้าเรือนลาภะถูกดาวราหูทำลายเสียเต็มประดา ดาวจันทร์เรือนราหูเป็นดาวคู่หนีหนี้สรุปแล้วดวงนี้ ต้องเสียสละเอาเข้าของเข้าโรงรับจำนำนับตั้งแต่วิทยุคือ ดาวอาทิตย์สายสร้อยแหวน นาฬิกาก็ต้องนำไป ดาวพฤหัสอังคารเป็นดาวเสื้อผ้ากางเกง ดาวพฤหัสพักดาวพุธจรทับมฤตยูเล็งลัคนา ต้องนำวัตถุเสื้อผ้าเข้าโรงจำนำ 23 เมษายน 2515 พฤหัสพักดาวพุธจรเป็นนิจว่างงาน เงินจ่ายเริ่มเข้าโรงรับจำนำเรื่อยมา สูติการวันหนึ่งต่อปีฉลู 23 พฤษภาคม 2480 เวลา 07:00 น.พื้นดวงชะตานี้ พบกระดุมพระมีตำหนิโดยดาวมฤตยูและดาวศุกร์เป็นประแตกคู่ธาตุน้ำกุมอยู่ดาวภพพลาพักสับเรือนกับภพสุภักดาวพฤหัสเป็นนิจแต่เป็นก้าวกับลัคนาได้ตำแหน่ง เกณฑ์ธรรมเกณฑ์ ดาวภพกรรมปัตตนิมีส่วนเด่นเป็นมหาอุดและคู่ธาตุลมแต่ดาวมฤตยูทำลายโดยระบบแสงและรังสี โดยมีคู่ไม่ถาวร การงานเปลี่ยนแปลง เมื่อดาวจรให้คุณมีตำแหน่งคุณนาย มีร้านเสริมสวยและร้านค้า มีเครื่องประดับตัว เพชรพลอยทองพร้อมทุกประการดาวมูและคือดาวเสาร์หมายถึงตู้เตียง เฟอร์นิเจอร์สมบูรณ์ ตลอดถึงวิทยุเครื่องใหญ่ โทรทัศน์และตู้เย็น ดาวพุธศุกร์เป็นเตาตู้เย็น ดาวมฤตยูได้มาโดยง่ายดาย เมื่อข่าวจรส่งผล แฟนเพศตรงข้ามให้คุณกับเจ้าชฎา ดาวจรสัมพันธ์เสียกับเจ้าชะตา คือดาวราหูถูกจักดาวพฤหัสเข้าภพมรณะของจุดลัคนาในพุทธศักราช 2515 และดาวพฤหัสเดินวิปริตพักในวันที่เมษายน 2515 ถึงกันยายน 2515 จึงจะเดินเลิศในช่วงนี้ เจ้าชะตาต้องจำนำโทรทัศน์และบอกขายตู้เย็น ทองเพชรพระเลี่ยมทอง ก็ต้องเอาเข้าโรงรับจำนำ ดาวพฤหัสคือดาวพระเครื่องมีตำแหน่งดี เจ้าชะตาชอบใช้ นาคทองพระเลี่ยมทองพวงกุญแจนาค ดวงชีวิตจริงสองดวง พร้อมด้วยคำไขดังบรรยายมา ข้าพเจ้ามั่นใจว่า คงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง ผู้อ่านตามสมควร